มาบูฮา
สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมคุ้มๆจึ้งๆอยู่ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท cleverpaygame ดอท คอม เติม ROV วันนี้เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี มีส่วนลดให้แบบฉ่ำๆ แถมได้รับ Clever Coin คูณ สอง ตลอดทั้งเดือน ที่จะนำมาเป็นส่วนลดในการใช้ครั้งถัดไปสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าใส่ Code Queen ตอนชำระเงินจะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
คุยไอ้เปรี้ยวตาย มา มาเด้อ มึงต้องตายแน่
ลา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 
ไม่กลัว เอาเต้ไอ้เปรี้ยวมาดิกูไม่เหนื่อยคุย
หายเหี้ยไปไหนมา
เปล่าจ้า
Right there. Run it down my vagina. I need it, I need it, I need it right there. Come on now, baby.
มันไม่ใช่สันดานของผู้ดีเลย
Oh, oh yeah. Oh, let's go. Hello, Poppy. I say dick by giving the C P R.
ตึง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 อยากโดน
Ready?
หนูรัตน์ยังมีชีวิตอยู่